สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายนเนาะนะครับ วันนี้ก็มี non farm payroll นะครับผมอ่ะเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอ่ะก็มีในส่วนของตัวอ่า referencing rate นะครับ ก็ลดดอกเบี้ยตามคาดการณ์นะครับ สี่จุดสองห้า นะครับ จากของเดิม สี่จุดห้า เนาะนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่สำคัญนะครับ มันมา peak ตอนไหน peak ตอนป้าตอบ นะครับ peak ตอนอ่าคุณคริสเตียนลิงการ์ดตอบนะครับคริสเตียนลิงการ์ดตอบมีประโยคหนึ่งที่เขาบอกว่ามันยัง สามารถลดได้อีกนะครับ อันนี้คือไฮไลท์สำคัญเลยคำตอบของเขานะครับ มันเขาบอกว่ามันยังสามารถที่จะทำการลดอัตราดอกเบี้ยลงไปได้อีกนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวบัญชีเศรษฐกิจเมื่อวานเนาะที่มีการพูดกันออกมานะครับ คราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของตัวบัญชีเศรษฐกิจวันนี้นะครับ ตัวเลขที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามองนะครับ วันนี้นะครับตอน ที่มีดูตอนบ่ายก่อน อ่า employment จี ดี พี อ่ะรอดูตัวนี้ครับสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นเนาะนะครับ เพราะว่าเมื่อวานมีมีคำถามคำถามหนึ่งนะครับ มีคำถามคำถามหนึ่งจากนักข่าวที่ป้าแกไม่ตอบ นะครับ ป้าแกไม่ตอบเนาะมาฟังมาฟัง YouTube ย้อนหลังเมื่อเช้านะครับ แกตอบแถมากเลยนะครับเขาถามว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่าที่จะลดดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้อในส่วนของตัวยุโรปนั้นอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะพี่หมีไล่ให้ก่อนเนาะอัตราเงินเฟ้อนะครับของยุโรปอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป้าของคริสเตียนลิงการ์ดนะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็ถามว่ามันเร็วเกินไปไหมที่จะทำการลดดอกเบี้ยในตอนนี้ ทั้งทั้งที่คุณบอกว่ายังต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้ออยู่นะครับ ซึ่ง ป้าไม่ตอบนะครับคำถามนี้ป้าไม่ตอบป้าก็บอกว่าเนี่ยถ้าไปมองย้อนเศรษฐกิจย้อนหลังเนี่ยจะสังเกตว่าในการดำเนินงานของ อี ซี บี นู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดนะครับนี่นี่คือคำตอบของเขานะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับในส่วนของตัว จี ดี พี ที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนบ่ายสี่ว่าจะมี volume ไหมนะครับ แต่สิ่งที่นักลงทุนจับตารอนะครับ ก็คือในส่วนของตัวเลข non farm payroll นะครับ non farm payroll ตัวนี้เนาะว่ามันจะมีผลไหมนะครับ ซึ่งตัวเลขคาดการณ์ของเขานะครับ การจ้างงานนะครับ คาดการณ์ออกมามากกว่าครั้งก่อน นะครับ คาดการณ์ออกมามากกว่าครั้งก่อน และในส่วนของค่าจ้างมากกว่าครั้งก่อน ถ้าแบบนี้ไม่เป็นผลดีกับทองคำเนาะถ้าแบบนี้ไม่เป็นผลดีกับทองคำตัวเลขการว่างงานเท่าเดิมนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ตัวเลข non farm นะครับ ถ้าการจ้างงานออกมาสูง สมมุติเนาะออกมา สองพัน สองแสน นะครับ สองแสน เค นะครับ อันนี้ ศูนย์จุดสาม ทองคำมีโอกาสร่วงนะ ถ้ามองทางด้านพื้นฐานนะครับ เพราะนักลงทุนจะมองว่าเศรษฐกิจมันไปได้ เฟดก็ยังไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเนี่ย แต่ถ้าตัวเลขการจ้างงานออกมาต่ำ นะครับ ตัวเลขการจ้างงานออกมาต่ำ สมมติประกาศครั้งก่อนแสนเจ็ดออกมาแสนหกเนี่ยนะครับ สวัสดีนิวไฮนะครับ มีโอกาสขึ้นนะครับ เพราะว่าวันนี้อย่างที่เราบอกเนาะว่า มันจะ sideway หรือจะทำ all time high นะครับ ซึ่งการทำ all time high ของเขาเนี่ย อย่างที่เราบอกว่าเรามองใน time frame มันว่ามันเป็นโอกาสของการขึ้นไปเก็บไส้เทียนของแท่ง double pin bar ของ time frame มันเนาะนะครับอ่ะคราวนี้มาดูทางด้านในส่วนของตัวกองทุนครับ กองทุนนะครับในส่วนของตัว เอช พี ดี อาร์ นะครับ มีการซื้อเข้านะครับอยู่ที่ สามจุดสี่หก ตันนะครับ ก่อนปิดตลาดเนาะนะครับ ซื้อเข้าเมื่อเช้าเลยนะครับ จังหวะซื้อเข้าก็มีการย่อลงมานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับอ่าเมื่อมันมีvolume ในการซื้อขายเนี่ยนะครับกราฟมันไม่ขึ้นเป็นเส้นตรงอยู่แล้ว มันมีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนก่อนที่จะกลับขึ้นไป และตรงที่เขาย่อกลับลงมากลายเป็นจุดที่เขาสร้างแนวรับเอาไว้นะครับผมอ่ะโอเค มาดูครับในส่วนของตัว ซี เอ็น บี ซี เขาบอกว่าทองคำนะครับปรับตัวสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากเน้นข้อมูลของตัวเลขการจ้างงานเป็นหลัก ตัวเลขการจ้างงานที่เขาพูดถึงนะครับเขาพูดถึง เอ ดี พี นะครับซึ่งเป็นตัวเลขในส่วนของวัน พุธที่ผ่านมานะครับ มันเป็นตัวเลขที่คาดการณ์เฉยๆสำรวจโดยบริษัทเอกชน แต่ในส่วนของตัว non farm ที่เขาอ่านกันจริงๆนั้นนะครับ มันคือตัวเลขในส่วนของตัว เอ็น เอฟ พี ที่สำรวจโดยกระทรวงแรงงานของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะออกวันนี้นะครับอ่ะอันนี้นักลงทุนพาเล่นไปก่อนนะครับอ่ะซึ่งเราก็ต้องมามองครับว่านี่เขาพูดอย่างนี้ครับ เห็นรายงานการจ้างงานที่แข็งแกร่งเกินคาด คาดว่าเฟดอาจจะไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้เร็วกว่า ที่กำหนดเอาไว้จะเขาดูจากอะไรครับ ดูจากตัวเลขที่คาดการณ์เมื่อกี้แหละว่า เอ้ย มันสูงนะ เออ ตัวเลขคาดการณ์มันสูงกว่าเดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ตัวเลขตัวนี้ต้องไม่มีการปรับปรุงนะ ตัวนี้นะครับ ต้องโฮที่แสนเจ็ดห้านะ ตัวเลขที่มีการปรับปรุงมันจะขึ้นแบบไหน มันจะขึ้นแบบตัวนี้ให้ให้เราเห็นเห็นไหมครับ มันจะมีลูกศรสีเหลืองข้างหลังเนี่ยอ่ะอันเนี้ยแสดงว่ามันมีการปรับปรุงตัวเลข ปรับปรุงตัวเลขมันจะเป็นแบบไหน ให้เราเข้าไปดูแบบนี้ครับ อ่า สังเกตไหมครับว่า actual คราวที่แล้วนะครับ actual ในส่วนของตัวเดือนอ่า มีนา <coughs> พฤษภาคราวที่แล้วนะครับ หนึ่งจุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์แต่ประกาศออกมากลายเป็น หนึ่งร้อย สิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้คือมีการปรับปรุงตัวเลขหลังการประกาศไปแล้วนะครับ อย่าให้มันเป็น error แบบนี้เนาะนะครับอ่าถ้ามันเป็น error แบบนี้นะครับ มันจะมีเทคนิคในการอ่านอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะโอเค เราเห็นทางด้านปัจจัยทางด้านเทคนิคไปอ่าปัจจัยทางด้านพื้นฐานไปแล้ว คราวนี้เรามาดูปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างครับ เดี๋ยวพี่หมีทวนกราฟเมื่อวานให้ก่อนเนาะนะครับ เมื่อวานตอนสองทุ่ม นะครับ ตอนสองทุ่มตัวนี้นะครับ สิ่งที่พี่หมีบอกจำได้ไหมครับว่าถ้าเราจะ sell ได้อย่างปลอดภัย เขาต้องเบรกโซนนี้ลงมาให้ได้ ถูกไหมครับ เขาต้องเบรกโซนนี้ลงมาให้ได้นะครับ แต่เมื่อวานเขาไม่สามารถเบรกลงมาได้เนาะจบบนนี้แทนนะครับ จบบนเส้นนี้แทนนะครับ กลายเป็น พี เอ sell ที่ไม่สมบูรณ์ สาเหตุที่หมีว่าเขาต้องเบรกตัวนี้ลงมาให้ได้นะครับ เพื่อหนึ่งเลยนะครับ เขาจะหลุดในส่วนของตัว demand zone time frame เอช หนึ่ง ให้ได้ อย่างที่สองครับ มันจะเป็นการยืนยันว่ามีโมเมนตัมแรง Sell นะครับ แต่ไม่สามารถยืนได้นะครับ ไม่สามารถทะลุลงมาได้นะครับ มีการลงมาทดสอบใน time frame เอช หนึ่ง เนาะที่พี่หมีบอกนะครับว่ามองตัวนี้นะครับ ถ้าผ่านได้ ถ้าหลุดได้มองโซนนี้เลยนะครับ แต่เมื่อวานเป็นไงครับ ไม่หลุดนะครับ พยายามกระแทกลงมา สองสาม รอบจนมาถึงโซนบริเวณนี้ครับ ไม่สามารถผ่านได้ สองทุ่มครับ จบเป็น พี เอ buy เรียบร้อยเลยครับข่าวนี้จบเป็น พี เอ buy เสร็จราคาขึ้นไปครับ แตะในส่วนของตัว trend line นะครับ จากนั้นเสร็จก็เป็นลักษณะของการ sideway ที่พี่หมีเตือนน่าจะประมาณ ห้าทุ่มปะเมื่อวานนะครับอ่าที่ตื่นมาอีกรอบหนึ่งประมาณห้าทุ่มเนาะพี่หมีเตือนว่าระวังนะครับสำหรับขา buy ถ้าไม่ผ่าน trend line เซตนี้นะครับ take profit ไปก่อนนะครับ เพราะราคามีโอกาสลงมาพักฐานเขาก็ลงมา sideway นะครับ sideway เสร็จนะครับ ตอนเช้ามาเห็นไหมครับ เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทองคำย่อลงมาตรงนี้กลายเป็นการสร้างแนวรับแทนนะครับ เพราะถ้าเราเห็นสังเกตดูดีๆนะครับ จุดโซนบริเวณนี้เขามีการ sideway ล้อในกลางคืนละนะครับ มีลักษณะของการ sideway ล้อในกลางคืน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อนะครับ การเข้าซื้อ สามจุดสี่ ตัน อย่าลืมนะครับว่าในส่วนของตัว spot นั้นนะครับ มันเป็นลักษณะของ Zero Sum Game มันเป็นการ match order ระหว่าง Buy และ Sell นะครับ เมื่อเขาเข้าซื้อมันต้องมีคนขาย มันขึ้นอยู่กับว่า volume ณช่วงเวลานั้นอะไรมันเยอะกว่ากัน มันกลายเป็นแท่งนี้ครับ เป็น พี เอ Sell บนแนวรับนะครับ ราคากลับมาทดสอบแนวรับและเบรกกลับขึ้นไปต่อนะครับ จนไปติด trend line โซนบริเวณเนี้ยไม่ผ่านนะครับ ราคาก็เกิดการย่อตัวกลับลงมานะครับ เขาขึ้นไปติดอะไรเหรอนะครับ จุดโซนบริเวณนี้นะครับ ถ้าเราดูกันดีๆนะครับโอ้ นะครับ ถ้าเราดูกันดีๆ สังเกตนะครับ โซนบริเวณนี้เป็นในส่วนของตัว demand zone อ่า supply zone ย่อยนะครับ supply zone ย่อยของตัว time frame เอช หนึ่ง นะครับ อาการเหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานนะครับ ขึ้นมาติดในส่วนของตัว supply zone ย่อยเหมือนกันนะครับ ไม่ผ่านนะครับ เป็นการกลับลงมาพักตัวก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ติดกลับลงมาพักตัวก่อน และโซนบริเวณนี้ครับ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เป็น เอฟ วี จี ของ Time Frame เอช สี่ เนาะที่พี่หมีแคปลงให้หน้าเพจนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วแล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว trade setup ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนเช้าที่ผ่านมานะครับอ่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนเช้าที่ผ่านมาเนาะนะครับอ่ะคราวนี้ครับเรามาดูแผนการเทรดของเราครับ ในส่วนของตัว Time Frame Day นะครับ ในส่วนของตัว Time Frame Day นะครับ Time Frame Day จบแบบนี้นะครับ เป็นในลักษณะของตัว พี เอ buy นะครับ ให้ระวังครับว่า อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับ จะสามารถยืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ไหม ถ้ายืนเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้โมเมนตัมจากที่เขาเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับ มันมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ แนวต้านที่เขาจะกลับขึ้นมาทดสอบคือโซนบริเวณไหนนะครับ สองสี่ศูนย์ห้า นะครับ กับโซนบริเวณนี้นะครับอ่ะมอง สองสี่ศูนย์ห้า ก่อนนะครับ หรือ สอง สาม สองสี่สามสี่ นะครับ สองสี่สามสี่ นะครับ มองสองโซนนี้ก่อนนะครับ ที่เขาจะกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับ อันเนี้ยเงื่อนไขคือต้องยืนเหนือให้ได้นะครับ แต่ อย่างที่บอกครับว่าถ้าจะอ่านแท่งนี้ได้มันต้องจบวันนี้ก่อน ดังนั้นเราจะถอยมาดูใน time frame ที่เล็กลง time frame ที่เล็กลงครับ จากที่เราเห็นเนาะนะครับ ลักษณะของเขาเป็นลักษณะของการ sideway down ลงมานะครับ เป็นลักษณะของการ sideway down ลงมาเนาะเทรนแท่งนี้นะครับ ถูกตีจากตัวนี้ครับ ขึ้นไปหาโซนบริเวณตรงนี้นะครับอ่าลักษณะของเขาตอนนี้นะครับ ยังไม่สามารถยืนเหนือ trend line ตัวนี้ได้นะครับ trend line ตัวนี้ได้นะครับ ในลักษณะของตัวนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของการที่ราคาขึ้นมาติดในส่วนของตัว FVG Time Frame เอช สี่ ที่เรามอง แต่ถามว่า Time Frame เอช สี่ Momentum แรงอะไร Momentum Time Frame เอช สี่ มีแรง buy นะครับ อันนี้คือ Time Frame เอช สี่ ยังคงมีแรง buy อยู่นะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้กราฟมีโอกาสออกได้ สอง หน้า พี่หมีบอกได้เลยนะครับว่ามีโอกาสออกได้ สอง หน้า เดี๋ยวพี่หมีจะให้จุด buy และจุด sell นะครับว่าถ้า Time Frame เอช สี่ นะครับตอน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็น พี เอ buy หรือเป็น พี เอ sell นะครับ จุดเข้า buy เข้า sell เราจะอยู่ที่ไหน และจุดในการ take profit มันจะอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวพี่หมีให้ให้ใน time frame เอช สี่ เอาไว้นะครับ ว่ากรอบวันนี้นะครับ มันจะมีลักษณะของกรอบการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวพี่หมีแคปตรงนี้ให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขยับตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่หมีขอขยับเส้นนี้ให้ก่อนนะครับ เราจะได้เอาไปใช้ได้เหมือนกันทุกกลุ่มเนาะนะครับ พอตีในมือถือมันไม่ชัดนะครับอ่ะพี่หมีเปลี่ยนจากเป็น time frame เอช หนึ่ง เป็น time frame เอช สี่ แทนนะครับ อ่ะโอเค ถ้าเขายืนเหนือเทรนนี้ได้เราจะไม่สวนนะครับ เราจะรอเขากลับลงมาก่อนนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวเทรนนะครับที่ตีจาก time frame เอช สี่ เนาะจุดในการมองเรามองในส่วนของตัวนี้ครับ swing low ของอ่าตัว pin ชุดนี้ แล้วก็ swing high ของชุดนี้นะครับ ตีสัมผัสตรงนี้ขึ้นไปนะครับ มันจะได้แนวตรงนี้นะครับ อันนี้คือราคาในส่วนของตัว trend line ที่ราคาไม่สามารถผ่านได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับ time frame เอช หนึ่ง นะครับ time frame เอช หนึ่ง ตอนนี้เป็นลักษณะของการ sideway up นะครับ time frame เอช หนึ่ง ตอนนี้เป็นลักษณะของการ sideway up แต่การ sideway up สังเกตนะครับ ยก high ขึ้น แต่ในส่วนของตัว momentum indicator สร้าง divergence นะครับ ในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง มี divergence เกิดขึ้นนะครับ การมี divergence เกิดขึ้นใน time frame เอช หนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดเลยครับ ที่เราจะรอเนาะ พี เอ sell นะครับ ถ้ามันจะแข็งแรงมันควรเกิดใน time frame เอช สี่ เพราะอะไรครับ อย่าลืมนะครับ การย่อลงมาตรงนี้เขายังไม่สามารถหลุดเส้นในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ยังคงมีโมเมนตัมแรง buy ที่ชัดเจนอยู่ทั้ง time frame เอช หนึ่ง และ เอช สี่ การกลับลงมาวันนี้นะครับ ให้มองว่าเป็นลักษณะของการกลับลงมาพักฐานนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูแผนการเทรดของเราครับ เรามาดูแผนการเทรดของเรานะครับอ่ะสมมุตินะครับว่าราคานะครับเราตีโซนกันไว้ก่อนเนาะตรงนี้ครับเป็นในส่วนของตัว demand zone เอช หนึ่ง นะครับ demand zone เอช หนึ่ง นะครับตอนนี้ราคาติด เอฟ วี จี เอช สี่ ตรงนี้นะครับคือเส้น เอฟ วี จี เอช สี่ นะครับหากราคานะครับเป็นลักษณะของการกลับลงมานะครับหากราคาเป็นลักษณะของการกลับลงมานะครับจุดที่มันจะเกิดเป็น พี เอ buy ได้คือโซนบริเวณนี้ครับถ้ามันจะสวยนะนะครับอาจจะลงมาทดสอบแนวต้านและเกิดเป็น พี เอ buy หรือเกิดเป็น พี เอ buy โซนบริเวณนี้นะครับเกิดเป็น พี เอ buy โซนบริเวณนี้ถ้าเกิดโซนบริเวณนี้ระวังราคาย่อลงมาหา demand zone นะครับและจุด ที พี ให้เรามองโซนบริเวณนี้ครับ สองสี่ศูนย์ห้า นะครับสองสามเก้าสี่นะครับอันเนี้ยเป็นในลักษณะของจุด ที พี ที่เกิดขึ้นหรือในส่วนของตัว trend line นะครับ trend line เอช สี่ นะครับอ่ะอันนี้คือจุดที่เราจะมองในลักษณะของตัว พี เอ buy เนาะนะครับซึ่งถ้าเราแบบนี้นะครับมันไม่ชัดให้เรารอ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมครับ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ไม่ชัด ยี่สิบ เป็น พี เอ buy ได้ราคากลับขึ้นไปเลยนะครับแต่ถ้าในทางกลับกันครับถ้าในทางกลับกันเขาเป็นในลักษณะของตัว พี เอ sell ใน time frame เอช สี่ นะนะครับถ้าไม่เป็น พี เอ buy นะครับ worst case ถ้าเขาเป็น พี เอ sell ลงมาได้นะครับถ้าเขาเป็น พี เอ sell ลงมาได้นะครับเป็น พี เอ sell ลงมาได้จุดที่ราคามีโอกาสย้อนกลับขึ้นไปโซนบริเวณนี้ครับและจุด ที พี มองโซนบริเวณนี้อันนี้ครับคือแผนการเทรดนะครับจุด sell นะครับสองสี่ศูนย์ห้านะครับสองสามเก้าสี่มันคือจุด ที พี ของขา buy นั่นแหละครับนะครับให้รอ พี เอ sell โซนบริเวณนี้นะครับแต่ถ้า worst case เขาสามารถยืนเหนือสองสามเก้าสี่ได้สองสี่ศูนย์ห้าได้เขาขึ้นมาบริเวณสองสี่สามสี่ไม่ยากนะครับเขาขึ้นมาได้ไม่ยากเลยเนาะนะครับเขาขึ้นมาได้ไม่ยากเลยนะครับอันนี้เป็นจุดที่เราระวังเอาไว้นะครับถ้าเขา breakout ได้ขา buy นะครับขยับ ที พี มาดูโซนบริเวณตรงนี้นะครับและ worst case ถ้าทำ all time high ล่ะพี่หมีไม่ไม่อืมดูก่อนแต่โอกาสทำ all time high พี่หมีมองว่ายังยังมีโอกาสน้อยนะครับถ้า break all time high ได้นะครับราคาต่อไปครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับกับ สองพันห้าร้อยสอง นะครับอ่าตรงเนี้ยถ้าราคาจะทำ all time high นะครับอันนี้คือจุดที่จะกลับขึ้นไปนะครับแต่ต้องรอดูครับอันนี้อาจจะเกิดวันที่เฟดมากับวันที่มีตัวเลข ซี พี ไอ นะครับผมอ่ะอันนี้คือแผนการเทรดวันนี้เนาะเฟดมาวันที่สิบสองนะครับวันพุธหน้านะครับเฟดมาวันพุธหน้านะครับวันที่สิบสองเนาะแป๊บหนึ่งนะกราฟเราขยับอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่หมีขยับกราฟกลับขึ้นไปก่อน ขยับกราฟกลับไปไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวกรอบตรงนี้มันเคลื่อนนะครับอ่ะโอเค อันนี้คือแผนการเทรดวันนี้นะครับ แผนการเทรดวันนี้นะครับ คนที่ sell ลงมานะครับ คนที่ sell ลงมาตรงนี้นะครับ มองแนวรับโซนบริเวณนี้ก่อนว่าเขาสามารถหลุดได้ไหมนะครับ ว่าเขาสามารถหลุดได้ไหม ถ้าเขาลงมาแล้วเขาหลุดนะครับ ให้ระวัง อี เอ็ม เอ กับโซนบริเวณนี้นะครับ ยังไม่น่า buy นะครับ ตอนนี้ยังไม่น่า buy เลยนะครับ ยังไม่น่า buy เลย และสำหรับคนที่ sell ลงมาถ้าเขา sideway ตรงนี้ระวังตอน สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เปลี่ยนแท่ง เอช สี่ เนาะระวังราคาเด้งกลับขึ้นไปนะครับ พี่หมีดูก่อนว่าถ้าเขาหลุดเส้นนี้ลงมา เอช สี่ จะเป็น พี เอ sell ได้ไหมอืมนะครับ หลุดมาโซนบริเวณนี้แหละ อย่างอย่างที่เราคุยกันนี่แหละอ่าให้เขาเป็น พี เอ sell โซนบริเวณนี้นะครับ ถ้าจะลงมาตรงนี้ก็ลึกไปนะครับ ถ้าลงมาตรงนี้นะครับ เป็น พี เอ sell แน่นอนนะครับ และเดี๋ยวพี่หมีแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนสีก่อน <coughs> อ่ะสองเคสครับ มองสองทรง แต่ทรงสองยากหน่อยนะ อืม อ่ะ นี่ครับ ถ้าหลุดอย่างเงี้ย ราคามีแรง sell แน่นอนนะครับ อ่ารอราคาย้อนกลับขึ้นไปครับ และ take profit โซนบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดโซนบริเวณนี้นะครับ รอราคาย้อนกลับขึ้นไปอาจจะขึ้นมาสูงเลยแหละ และรอเขาฟอร์มตัวเป็น พี เอ sell กลับลงมานะครับ อันนี้คือในส่วนของตอน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ time frame เอช สี่ เป็น พี เอ sell นะนะครับ อย่าลืมนะครับ จากที่เราคุยกันไว้ในแผนการเทรดรายต้นเดือนที่เราวิเคราะห์กราฟกันวันอาทิตย์เนาะว่า time frame month นะครับ มันเป็น double pin sell นะครับระวังราคาขึ้นมาเก็บปลายไส้เทียนนะครับ รอดูครับว่าเขาจะขึ้นมาหรือเปล่า และอย่างที่พี่หมีบอกเนาะพี่หมีอยากได้ราคาที่ สองพันห้าร้อยสอง นะครับ อันนี้คือมุมมองที่เราจะใช้เอาไว้เป็นกรอบในการเทรดนะครับอ่าแต่ สองพันห้าร้อยสอง ไม่ไม่ confirm นะครับว่าจะขึ้นมาถึงสัปดาห์นี้นะครับ แต่ถ้าราคามันป้วนเปี้ยนแถวเนี้ยนะครับ week หน้าวันที่ สิบสอง เนี่ยมีโอกาสได้เห็นนะครับ มีโอกาสวิ่งขึ้นมาและกระชากกลับลงไปนะครับอ่ะโอเค อันนี้คือแผนการเทรดวันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่หมี stop record ก่อน และถ้าใครมีคำถามอะไรค่อยถามเนาะ